สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ แล้วก็ฝากช่องลุงเสือภาษา Channel ด้วยนะคะ ฝากช่วยดูคลิปให้จบไม่กดข้ามด่านนะคะ วันนี้จะเช้านี้จะจี่ข้าวนะคะ จี่ข้าวทาไข่ ไม่ได้กินนานแล้วนะ คิดอยากนะคะ ย่างเอาแบบนี้เลย ตีไข่ใส่ซอสนะคะ ใส่รสดี โอ้ เหลืองอ้อยๆแล้ว <coughs> เหลืองแล้ว นี่ฝั่งนี้ทาไข่ได้แล้วนะคะ สุกแล้ว เหลืองอ่อยๆเลย แซ่บนะคะ เอฟ ซี กรอบๆนะค้างไว้กินร้อนๆเลยนะ ดูผ้านะ ซักผ้าอยู่นะคะ กินข้าวจี่ ไม่ได้กินนานเลยนะ ไม่ค่อยได้จี่กินนะคะ ข้าวจี่โรยเกลือ โรยเกลือแล้วก็ทาไข่นะคะ ล้างน้ำนะ เวลาล้างเราก็ต้องเปิดน้ำใส่ให้เต็มถังเลยนะคะ จะได้ล้างผ้านะ สองรอบสามรอบนะคะ ภาษาก็จะล้างประมาณสามน้ำนะคะ อากาศก็เริ่มอุ่นแล้วนะคะ แดดออกนะคะ เช้าเช้านี่หนาวมากเลยนะ ไม่อยากลุกออกจากผ้าห่มเลยนะคะ ช่วงเช้า แต่ก็ต้องลุกนะคะ โอ้หมัดมาก โอ้ ตายบ่สะดุด ข้าวจี่ร้อนๆมาเด้อ เอฟ ซี ข้าวจี่ปั่นบักใหญ่เลย สิง สิงหนาวนะคะ กินข้าวจี่นะคะ วันนี้ก็ ก็ทหารใหม่ก็จะได้กลับมาเยี่ยมบ้านนะคะ เอฟ ซี วันที่สามสิบนะ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้เดินทาง เวลาไหนเนาะ ก็น่าจะประมาณเที่ยงบ่ายนี่แหละนะคะ มาถึงสกลก็น่าจะดึก ไม่รู้ว่าจะมีรถโดยสารต่อมาที่วานอนหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันดึก วันที่สามสิบก็ได้ลาประมาณสี่วันนะคะ มาถึงบ้านสามสิบเอ็ด วันที่ สี่ก็ต้องเดินทางกลับค่ายนะคะ เพราะว่า สิบแปดมกราก็ต้อง สวนสนามนะคะ ให้ลาแค่สี่วันห้าวันนะคะ ห้าวันทั้งไปทั้งกลับนะ ต้องกลับถึงค่ายก่อน เที่ยงนะคะ ของวันที่ห้านะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเดินทางวันที่สี่ ก็ไม่รู้ว่าจะมีรถโดยสารหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวยังไงก็ต้องเดี๋ยวดู เหตุการณ์ก่อนนะคะ จะต้องได้ไปจองตั๋วล่วงหน้าหรือว่ายังไงนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ